สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมชวริตโรหิตจันทร์ครับและวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาคุยกันและให้กำลังใจพร้อมกับแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับนั่นก็คือเรื่องของคิดและทำอย่างไรให้หมดหนี้หมดสินนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากบรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ท่านอยู่กับเราแล้วนะครับคุณกายไพรินทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับและสำหรับหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดนะครับขอประชาสัมพันธ์นั่นคือในส่วนของผ่าแผนเครือข่ายยุคไฮเทค T2R พ่อมดขายตรงตัวจริงนะครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ทุกแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยครับและเรื่องที่จะคุยในวันนี้นะครับนั่นคือเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆตรงนี้เนี่ยหลายคนนะครับว่าจะเป็น SME หรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วมีสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับแตกต่างกันออกไปแต่บางคนที่ไม่สำเร็จนะครับตรงนี้เนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเจ๊งแล้วจบทุกวันนี้เนี่ยพอเจ๊งปุ๊บปัญหาที่ตามมาคือหนี้สินตรงนี้คุณกายคิดว่ายังไงครับ
ครับ ครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่าคนจำนวนมากเลย
ครับ
บางคนเนี่ยนะ บางคนเนี่ยเริ่มต้นทำการค้าเนี่ยนะ
ครับ
อาจจะมีเงินทุนอยู่ตามสมควร
ครับ
มันก็ไม่ได้มีหนี้มีสินอะไรหรอก แต่พอลงทุนไปแล้วเนี่ยนะ คือคิดว่ามันจะมีกำไรอย่างที่ตัวเองฝันหรือจินตนาการเนี่ยเอายกตัวอย่างอย่างเปิดร้านอาหารสักแห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ตัวมีเงินอยู่500,000 บาท เปิดไปสักลงทุนไปสัก300,000 กว่านิดหน่อยเหลือทุนรอนอยู่มาแสนกว่าบาท
ครับ
คิดว่าเงินมันจะเข้าอ่ะ คิดว่าโอ้คนจะต้องมากินมามีรายได้ เพราะว่าเราไปก่อนที่จะเปิดเนี่ยนะ ไปคำนวณตัวเลขจากร้านค้าอื่น
ครับ
ก็คือไป survey หมดเลยในละแวกเดียวกันโอ้ไปดูโอ้ร้านนี้ทำไมคนเยอะเว้ยร้านนี้ทำไมคนเยอะ
ครับ
เห็นก็เปิดเยอะโอ้กำไรถ้าทางจะขายดีกำไรดี ก็ไปเปิดตามเขาไป คิดว่าเราจะได้ไง หารู้ไหมว่าที่เปิดก่อนเรานะก็เปิดมาไม่รู้กี่ปี ลองผิดลองถูกมาไม่รู้กี่ครั้ง
ครับ
หมดตัวเขาเรียกหมดเงินหมดทองมาไม่รู้เท่าไหร่กว่าจะมาถึงวันนั้นได้ แต่เราเขาเรียกว่าคิดรวยฉบับย่อแล้วกันนะ
ครับ
คิดว่าเอาละว่างานนี้ฉันแน่ฉันเก่งแล้วว่ามีเงินอยู่ปุ๊บไปลงทุนเรียบร้อย บัวเขาเรียกว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคนมานั่งกินในร้านเดือนหนึ่ง
ครับ
โอ้โหแบบขาดทุนอ่ะ
ครับ
อย่าลืมว่าค่าใช้จ่ายนะไปเช่าร้านเขาอยู่ ไอ้ข้าวของก็ซื้อไปจ่ายเป็นเงินสดออกไป
ครับ
พนักงาน3 คน 5 คนก็ต้องจ่าย ขายไม่ได้นะจะขายได้กำไรหรือไม่ได้กำไร แต่ค่าใช้จ่ายมันมีไงค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
โอ้ยจีปาถาสารพัดอย่างของเสียมั่งเน่ามั่ง นะนี่แหละคือปัญหาใหญ่ที่ลืมคำนวณ
ครับ
อันนี้ยกตัวอย่างแค่ร้านอาหารนะ พอเสร็จแล้วเปิดไปเรื่อย6 เดือนก็แล้ว ทุนรอนที่มีชักขดหายไปแล้ว
ครับ
เพราะมันไม่มีกำไรไงรูปหน้าปะจมูกตัวเราก็ต้องกินต้องใช้ใช่ไหมลูกเต้าก็เรียน นี่คือปัญหาเขาเรียกว่าสะสมความล้มเหลวอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องปีหนึ่งก็แล้วเพราะในที่สุด ร้านค้าอยู่อาจจะใช้บริการกันมานาน
ครับ
เริ่มเขาเรียกว่าอะไรเชื่อ เริ่มไม่จ่ายเงินอ่ะ
ครับ
เชื่อเขาเรียกว่าเชื่อไว้ก่อนกันแล้วกันอ่ะไม่ได้โกงนะ
ไปเชื่อไว้ครับ
ร้านค้าเขาก็มั่นใจเพราะจ่ายมาเขาเรียกจ่ายเงินสดมาตลอด
ครับ
ในที่สุดก็เริ่มแล้ว เอาหมู10 กิโลเอานั่นไว้ก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์จ่ายนะไอ้นู่น5 ขีดไอ้นู่น5 กิโลคือสะสมไปเรื่อยข้าวสารอาหารแห้งอะไรก็ว่าไปสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดนะเป็นดินพอกหางหมูโดยไม่รู้ตัว
ครับ
หนี้สินเริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มไปกู้เขาเรียกว่ากู้เงินนอกระบบ เพราะในระบบไม่ใช่ไปจะกู้ง่ายๆนะเขาไม่ให้กู้อยู่แล้วพวกแบงก์ธนาคารเนี่ยนะเพราะเงินเราไม่มีในแบงก์เนี่ย การันตีอะไรก็ไม่มีรายได้ประจำก็ไม่แน่นอน ก็ไปกู้เงินนอกระบบก็คือมีดอกเบี้ยเยอะ
ครับ
กู้ไปกู้มาโอ้โหพอกหางหมูไปเรื่อยๆในที่สุดเจ๊งไม่เป็นท่านี่คือปัญหาเราพูดถึงคนที่เป็นหนี้พื้นฐานกันนะ
ครับ
ทำธุรกิจอื่นก็เหมือนกันทำธุรกิจ SME ก็คือผลิตสินค้าหรือผลิตอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะขาย ไม่มีความรู้ไม่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการตลาด ในที่สุดก็ไปไม่รอดก็คือเจ๊งไม่เป็นท่านี่คือขบวนการเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวเพราะว่าเราไปทำอาชีพ โดยที่เราไม่มีความรู้ไม่มีความเชี่ยวชาญอยากเขาก็เรียกเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างตามภาษาโบราณที่เขาพูดกันในที่สุดก็เจ๊งไม่เป็นท่านี่แหละขบวนการเป็นหนี้โดยไม่มีเหตุผลเนี่ยนะครับ
ครับทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเห็นหลายๆงานหลายๆธุรกิจนะครับที่เจ๊งอย่างชัดเจนเนี่ยมันจะมีช่วงคาบเกี่ยวคาบลูกคาบดอกนิดนึงคือระหว่างที่มันจะเจ๊งไม่เจ๊งตรงนี้เนี่ยคนที่เขาเป็นหนี้อยู่เนี่ยก็คิดมากอยู่แล้วถามว่าเราจะประคองธุรกิจเรายังไงดีครับคุณกายครับ
ครับ คือบางครั้งอะนะ
ครับ
เราอย่าไปฝืน บางทีเราไปโอ้โหทำมาตั้ง8 เดือน9 เดือนแล้ว
ใช่
ดูลู่ทางไม่เห็นหนทางเลยอะ
ครับ
มีแต่ความหวังที่เราไปจินตนาการเองไงแต่เวลาเชิงปฏิบัติจริงเนี่ยลูกค้ามันก็โหดหายทำของส่งขายก็ขายไม่ค่อยออกทุนไปจมอยู่เรื่อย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  แสดงว่าของที่เราผลิตขายนะ ไม่เป็นที่ต้องการของตลาด เพราะว่าเราไม่มีความเชี่ยวชาญไม่ได้ survey สำรวจตลาดความต้องการผู้บริโภคของลูกค้าเลยว่ามันเป็นอย่างไร
ครับ
เห็นเขาทำก็ทำตามอ่ะไอ้อย่างสินค้าโอท็อปเต็มไปหมดเลยทำไปเจ๊งไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นี่คือปัญหาใหญ่ พอเราเจอแบบนี้ปุ๊บ ควรถอนตัวออกมาดีกว่า
ครับ
ไม่ต้องไปกลัวเสียหน้าแต่คนส่วนใหญ่นี่ <laughs> เวลาเปิดร้านหรือเปิดกิจการแล้วโอ้ยฉันเป็นเจ้าของหรือเป็นเถ้าแก่
ครับ
คือรักฟอร์มตกไม่ได้พูดง่ายๆนะ ทั้งที่เป็นหนี้เป็นสินนะดูแล้วโอกาสฟื้นมันไม่มีแต่ถ้าเกิดมีโอกาสฟื้นโอเคผมเห็นด้วย
ครับ
แต่ถ้าเกิดดูแล้วยิ่งจมหนักเข้าไปอีกแล้วก็มองไม่เห็นลู่ทางด้วยว่ามันจะโตได้ไงจะขายลูกขยายลูกค้าไปตรงไหน
ครับ
มองไม่เห็นเลยมืดแปดด้านผมว่าถอยมาดีกว่า อย่าฝืน อย่าสมมุติแล้วก็หลอกตัวเอง ไม่ต้องไปเสียหน้าเสียฟอร์มหรอกพูดถึงนะยอมถอยมาก็เรียกว่าเลิก ทรัพย์สินพอมีบ้างขายกินกินได้เหอะพูดถึงนะอย่างนั้นก็พอลงเหลือเงินติดก้นถุงเขาเรียกติดก้นถุงอยู่บ้าง
ครับ ครับ
ไม่มากก็น้อยพอที่จะเป็นลมหายใจหรือขยับขยายอย่าปล่อยให้หนี้สะสมโอ้โหขายของไปแล้วใช้หนี้ไม่พอเลย แบบนี้เขาเรียกว่าจม จมเขาเรียกมีแต่จมกับจมก็ได้ก่อนที่จะจมกับจมอย่างน้อยเราขายข้าวขายของไปใช้หนี้บ้างเหลือเงินสักนิดหน่อยพอเป็นขวัญกำลังใจว่าจะทำอะไรต่อไปได้เนี่ยนี่คือวิธีคิดง่ายๆนะแต่ถ้าเกิดเราถลำลึกลงไปถอนตัวไม่ขึ้นในที่สุดแล้วก็จมปลักอยู่กับที่นะครับ
ครับ ครับทีนี้เนี่ยในส่วนสถานการณ์ที่คุณกายพูดมานะครับเรื่องของกำลังใจในเรื่องสำคัญเพราะบางคนเนี่ยมันจะห่อเหี่ยวมากเพราะเวลาที่มันจะเจ๊งไม่เจ๊งแหล่เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยปัญหาหลายๆอย่างมันประดังเข้ามาพร้อมกันทีเดียวอย่างเช่นลูกจ้างที่เลี้ยงไว้คนที่เคยเงินที่เคยส่งให้พ่อให้แม่ค่าเช่าที่ค่าเซ้งตึกตรงนี้เนี่ยมันมารวมพร้อมกันทีเดียวบางคนเจอมาทวงหนี้อับอายขายขี้หน้าเขาอีกตรงนี้เนี่ยกำลังใจมันทำยังไงล่ะครับคุณกายครับ
ครับ ก็คือเราต้องถอนไง
ครับ
บางทีต้องถอนก่อนที่เราจะเจ๊ง ดูแล้วมันไม่รอดจริงๆอะนะประเมินดูแล้วเราประเมินเองได้
ครับ
คือที่ถ้าเราคนส่วนใหญ่จะประเมินตัวเองไม่ออกเพราะว่า ชอบไปเข้าข้างตัวเอง
ครับ
คิดว่าอีกหน่อยนะอีกหน่อยนะเธอกลัวเสียหน้าเสียฟอร์มไงพอเลิกไปไงไม่ต้องไปกลัวเสียหรอก ถ้าเราจะสูญเสียเรื่องบางเรื่องไปนะ เพื่อตั้งหลักตั้งลำใหม่
ครับ
ต้องยอมสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป วันข้างหน้ายังมีโอกาสอีกเพราะถ้าเกิดเราไม่ดันไม่ยอมสูญเสียในสิ่งที่มันไปไม่รอดอยู่แล้ว แต่ยังประคองกันไว้ยังไปลูบหน้าปะจมูกเอาเงินไปอุดตรงนู้นตรงนี้มันอุดไม่หมดอยู่แล้ว เพราะความสามารถเรามันไม่เพียงพอที่จะผลักดันขับเคลื่อนในธุรกิจหรืออาชีพที่เราทำอยู่ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้
ครับ
ต้องถอยออกมาแล้วก็มาค้นหาความเชี่ยวชาญใหม่ หรือเอาประสบการณ์ที่เรามีอยู่นั่นแหละที่เราล้มเหลวอะความล้มเหลวอย่าคิดว่าไม่ดีนะดี
ครับ
เอามาคิด หาสิ่งที่ดีๆเอาไปเติมกับความล้มเหลวที่เรามีอยู่
ครับ
เพราะคนถ้าไม่ล้มเหลวก็ไม่รู้เขาเรียกไม่มีประสบการณ์ แต่ถ้าเกิดเราล้มเหลวปุ๊บไม่ท้อแท้สิ้นหวังใช่ไหมถอยออกมาซะก่อนไอ้หนี้สินที่เจ้าหนี้ออกมาลุงลังนั่นคุยได้
ครับ
ผัดผ่อนได้ หรือขายของไปใช้หนี้ไป ให้มันสบายใจถ้าคนเรานะสบายใจสักอย่างมันจะเกิดความคิดใหม่ๆแต่ขออย่างเดียวอย่าท้อแท้สิ้นหวัง
ครับ
คนที่ท้อแท้สิ้นหวังส่วนใหญ่นะ คือเขาเรียกว่ายอมรับการตกต่ำของตัวเองไม่ได้ มันก็เลยหมดกำลังใจท้อแท้เพราะว่าหน้าใหญ่มาเยอะดิเสียหน้ามาเยอะนี่
ครับ
บางอย่างยอมเสียหน้าไปเถอะยอมสูญเสียไปเถอะ คนยิ่งใหญ่ในโลกนี้นะล้วนแต่เคยเสียหน้าเคยสูญเสียเคยล้มเหลวมาแล้วทั้งสิ้น ในที่สุดก็จะค้นพบ แสงสว่างแห่งความสำเร็จที่ตัวเอง ประดิษฐ์มันขึ้นมาเอง ได้จากความล้มเหลวนี่นะแล้วก็ได้จากความคิดอ่านอันแหลมคมจากผู้อื่นเอามาผสมผสานกับวิถีชีวิตหรือวิธีการคิดของตัวเองมันก็จะเกิดความรู้อย่างที่ผมพูดเสมอว่าความรู้ใหม่ๆวิธีการใหม่ๆองค์ความรู้ใหม่ๆเป็นไฮไลท์สุดๆที่จะสร้างความสำเร็จให้เราในโอกาสต่อไปนะครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นการแสดงให้ชัดเจนนะครับว่าเห็นเลยว่าการที่ทำธุรกิจแต่ละครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับหลายคนอยากเปิดร้านกาแฟอยากเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆคิดอยู่แค่นี้เองนะครับเป็นการทำตามความฝันที่มันค่อนข้างห่างจากความจริงสุดท้ายแล้วก็เป็นที่ที่ไว้ให้เพื่อนมานั่งคุยกันเฉยๆกำไรไม่มีนะครับดังนั้นตอนนี้เรื่องของการหาทางออกในการทำธุรกิจก็เป็นเรื่องสำคัญว่าเราจะลงสนามหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าจะลงสนามแต่ละครั้งหนี้สินกู้มามันสมกับตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อว่าเราจะทำอย่างไรนะครับให้หลุดพ้นจากหนี้สินสำหรับคนที่ผิดพลาดไปแล้วพักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดผ่าแผนเครือข่ายยุคไฮเทค T2R พ่อมดขายตรงตัวจริงคปภ.เดินหน้าแก้กฎหมายธุรกิจเฉพาะ เหตุผลตอบแทนต่ำแต่แบกภาษีสูง ขายตรง